ก็ มันก็ได้การปฏิบัติจริงนะครับที่นอกจากตำราไป
ครับ ครับ
ทีนี้ไออย่างเราเรียนตำราทฤษฎีอะไรพวกนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าในการใช้จริงๆอ่ะมันเป็นยังไง
ครับผม ครับ
แต่อันนี้เราก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าเวลาภาคสนามแล้วมันมีอะไรนอกเหนือจากตำราบ้างอย่างเช่น
ครับ
พวกสภาพแวดล้อมที่ทำให้เกิดปัญหา
ครับ
ในจุดที่ว่าเราดูฮวงจุ้ยแล้วจะไปกระตุ้นอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เพราะอย่างเราอ่านหนังสือเราอะไรเนี่ยเราก็ได้แต่ทฤษฎีครับมันเหมือนแบบคนเขาเรียกว่า
ครับ
ปฏิบัติเป็น
อืม
ดีกว่าที่จะมานั่งรู้แต่ทฤษฎีแล้วก็วนอยู่ในสมองอ่ะใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็ สอนเป็นระบบระเบียบดีนะครับก็ค่อยๆแจงเป็นขั้นเป็นตอนว่าเราต้องเริ่มคิดเป็น
ครับ
step ยังไง
อืม
ลักษณะไหน
ครับ
เราต้องเริ่มใช้อะไรก่อน
อืม
ในการดูแต่ละอย่างต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
ครับ
ฮะ
ดุไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ดุใช่ไหมครับก็
ครับ
แล้วเวลาสอนบรรยากาศการเรียนเครียดไหมหรือว่าเป็นกันเองสบาย
อ๋อก็เป็นกันเองครับเพราะคนที่เรียนมาเรื่อยๆพอเรียน
ๆครับ
หลายๆคอร์สหลายๆก็สนิทกัน
อื
ครับ
ม
มันก็ได้มาลองใช้อะครับบางทีอะไรที่เรายังไม่เข้าใจในทฤษฎีเนี้ยเราก็จะได้รับรู้แล้วว่าโอเคในการใช้งานจริงมันเจอปัญหาอะไรบ้างเราต้องแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้าง
ครับ
ก็ชอบทุกคอร์สนะครับแต่ถ้าจริงๆแล้วก็ดวงจีนก็สนุกดี
ครับ นั่น
มันใกล้ตัวมั้งครับ
ใกล้ตัวใช่
มันง่ายง่ายที่จะรับรู้ได้ว่าโอเคสมมุติว่าเราขึ้นดวงเสร็จ
ครับ
เราอ่านดวงจบเรารู้เลยว่าช่วงไหนเราดีช่วงไหนเราไม่ดีแล้วเราย้อนไปดูอดีตได้ว่ามันจริงไหม
ครับ อืม
อันนี้คือมันเห็นผลเลยครับ
อืม
แต่ฮวงจุ้ยเนี่ยเราต้องรอ
อืม
กว่าจะทำเสร็จกว่าจะปรับปรุงสภาพแวดล้อมกว่าจะ
มันต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ
ใช่มันต้องใช้เวลาแล้วต้องใช้ฤกษ์แล้วมันต้อง
ไม่ทันใจ
อ่า
แต่คือดวงจีนนี่แบบมันเห็นผลทันทีใช้ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็คือเรารู้เลยว่าชะตาเรามันตรงไหมกับดวงนี้
ครับ